ท่านพระอาจารย์ก็ โทรบอก ให้ทำพิธีบวงสรวงให้ ก็ไปซื้อไข่เอาไข่เอามาม่าเอาน้ำตามงบประมาณแบบซึ่งตัวเลขเนี่ย ก็จุดได้
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
สวัสดีปีใหม่ 2568 ครับ FC ร้อยทรัพย์นำโชคเลขเด็ดนำโชคแฟนเพจและ YouTube มื้อนี้แอดมาที่วัดป่าธรรมวงศาราม ทราบข่าวว่าเพิ่นมีพิธีบวงสรวง ในช่วงเทศกาลปีใหม่ วันนี้แอดเลยสิมาตามตัวเลขงานบวงสรวงเพิ่นว่าได้ตัวใด เพื่อให้ FC นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายงวดประจำวันที่ 2 มกราคม หากท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว FC เข้ามาแล้วคนละไลค์คนละแชร์เนาะ คนละไลค์คนละแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอด มาฮอดมาถึง วัดป่าธรรมวงศารามแล้วก็ ไปพบไปพ้อกับ พี่สมศักดิ์เพื่อ ว่าเพิ่นได้ตัวเลขในการบวงสรวงเป็นตัวใด ไปพบไปพ้อกับพี่สมศักดิ์หรือบก.สมศักดิ์ได้เลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ับ
ะ
สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยนะครับที่ รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ที่นี่ก็วัดป่าธรรมวงศารามครับตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ ดินแดน ถิ่นนาคา แดนศิลป์ถิ่นนาคาครับ
ครับวันนี้ทราบข่าวว่าหลังปีใหม่วันนี้วันที่1สดๆว่ามาบวงสรวงและได้ตัวเลข
ครับได้ตัวเลขครับ
เพื่อจะมาแจก FC ของขวัญปีใหม่มีบวงสรวงเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนจะให้ตัวเลขนะ ว่าวิธีบวงสรวงทำไงบ้างเมื่อเช้านี้ครับมาไม่ทัน
วันที่ก็คืองานของที่วัดนะครับจัดขึ้นวันที่ 31 ซึ่งจะสวดมนต์ข้ามปีก็มี เจ้าคณะภาค 11 มาเป็น พิธีประธานฝ่ายสงฆ์มาร่วมปลุกเสก ในวันคืนวันที่ 31 แล้วก็หลวงพ่อ ท่านหลวงพ่อกาพระ อายุ 99 ปี 99 ปีท่านก็ เมตตามาเมื่อคืนเนี่ย นะครับ บางคนก็ บอกว่าน่าจะออก 99 หรือเปล่า <laughs> ใจนะ
ใช่ได้นะครับ
อายุ 99 ปี ปีนี้จะครบ100นะปีนี้ครบ100ข้ามปี ทีนี้ก็เมื่อเช้านี้ก็ตักบาตรเสร็จท่านพระครูบอกว่าอุ้ยลืมไป ว่า ก็มีโยมเขาโอนปัจจัยมาให้ซื้อไข่ซื้ออะไรให้ทำพิธีบวงสรวงให้หน่อยไม่ได้เดินทางมา แบบเร่งด่วนเลยนะ แบบเร่งด่วนเมื่อเช้า หลังจากที่ฉันเช้าเสร็จก็ ท่านพระอาจารย์ก็ โทรบอก ให้ทำพิธีบวงสรวงให้ ก็ไปซื้อไข่เอาไข่เอามาม่าเอาน้ำตามงบประมาณมือก่อนที่เขาโอนมาให้ แล้วก็จะมีญาติโยมที่เข้ามาเที่ยวในช่วงปีใหม่พอดี เกือบ 10-20 กว่าท่าน
ครับ
ด้วยความเหมาะเจาะเลย ก็เลยได้ทำพิธีแบบ จากจะเป็นพิธีเล็กๆ กลายเป็นพิธี ใหญ่หน่อย
ใหญ่
ไม่ได้ใหญ่มากกลางๆนะครับ ซึ่งตัวเลขเนี่ย ก็จุดได้ เนี่ยตัวนี้
อ่ะนี่คือตัวเลข
พูดได้ไหม
อืม
บวงสรวงเลย
บวงสรวงตอนเช้านะตอนเช้าเลขบวงสรวง
เลขบวงสรวง เป็นวันที่ว่าอะไรนะ365วันเลยเนาะ
365 วัน
เออ
ของขวัญปีใหม่เลยตัวนี้
ออกวันปีใหม่
วัน365 วันเลย
ครบ 365 วัน
365
เออเนาะ
อืม
จุดธูปได้ 365
ใช่ ซึ่งมันเป็น
ตรงกันพอดี
ตัวเลข ซึ่งมันเป็นตัวเลขทิ้งท้ายวันปีใหม่
ค่ะ
อืม
ปีหนึ่งมีกี่วัน
365วัน
365 วันใช่ไหม
ค่ะ
ปีหนึ่งเนี่ย
อืมอืม
อ่ะคือจำแม่นเหรอ
แต่ เราก็จับแล้วก็จุดได้365 365แค่จุดได้เมื่อเช้าเนี่ยนะเมื่อเช้า
อา
เมื่อเช้านี้
ครับ
เป็นเลขสิ้นปีก็คิดว่าน่าจะ5น่าจะมา
สดๆ คือของขวัญถือว่าของขวัญปีใหม่
เป็นของขวัญปีใหม่ครับ
ของวัด
ครับ
เป็นของขวัญปีใหม่
ป่าธรรมวงศารามและอาจารย์สมศักดิ์นะครับมอบให้ในวันนี้นะครับ
ครับ เมื่อเช้าเนี่ยที่เขามาประมาณ30กว่าคนนะไม่ได้นัดหมายกัน
อืม
ไม่ได้นัดหมายกัน ก็คือจะทำพิธีเฉพาะในวัดที่เขาโอนปัจจัย มาให้พระอาจารย์ได้ทำพิธีแต่ว่าเผอิญว่าวันนั้นน่ะ เมื่อเช้าเนี่ยต่างคนต่างมาทุกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นอำเภอศรีขอรภูมิอำเภอชุมพลบุรีอำเภอโนนนารายณ์อยู่ใกล้เคียงเนี่ยมาเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
รำถวายด้วยนะ
อืม
อ๋อรำถวายด้วย
ใช่ใช่มีรำถวายด้วย
มีรำถวายด้วย
โอเค
เพราะช่วงปีใหม่พวกเขามาจากต่างจังหวัดเขาก็มาเยี่ยมญาติเขาได้มาทำบุญด้วยเนาะ
ใช่เขามาเที่ยว มาเที่ยว เขาผ่านมาบางคนเนี่ย
อืม
บางคนเขาผ่านมาแต่ว่าเฮ้ยเขาเห็นป้ายเล็กๆแวะไปหน่อย
ครับ
เผอิญว่าเขามาเจอพิธีบวงสรวงก็เลยอยู่
ค่ะ
อืม
อยู่ร่วมพิธี
อยู่รับโชคด้วยเนาะ
อยู่รับโชคเปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดโชคนั่นแหละเปิดดวงให้เรา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่นี่เป็นยังไงอาจารย์สมศักดิ์เล่าฟังตั้งแต่อาจารย์สมศักดิ์มาที่นี่รู้สึกสถานที่ตัวนี้เป็นยังไงทำไม
ในช่วงปีใหม่
เปลี่ยนแปลงทุกเดือนเลยนะครับตัวนี้
คือเขาเรียกว่าวัดพัฒนาดีกว่าเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
วัดพัฒนาจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆจะทำนู่นทำนี่อยู่เรื่อยๆ
อย่างเช่นตอนนี้คือสร้าง พระ
สร้างพระ ปฐมครับ
ปฐม บรมจักรพรรดิเนาะ
ครับ
เต็มไปหมดเลยตอนนี้
อยู่ด้านหน้า เจดีย์แล้วก็อยู่ด้าน
ข้าง
จะจริงๆก็อยู่รอบๆเดี๋ยวจะมีตรงอุโบสถองค์เล็กกำลัง เสร็จแล้วก็จะทาสีใหม่
อาจารย์เมื่อจะเชิญชวนให้ พุทธศาสนิกชน มาทำบุญและมาไหว้ขอพรขอเชิญชวนให้ FC หน่อยครับ
ก็ปีใหม่ถ้าหากว่าใครอยากจะมาขอโชค เนาะอยากจะเปิดดวงเปิดโชคที่มัน ติดขัดอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าวัดที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ของจังหวัดสุรินทร์นะครับที่สามารถที่จะมาขอโชคมาเปิดดวงที่มันติดขัดในหน้าที่การงานหรือการเงิน
ค่ะ
หรือดวงอาจจะมันทำอะไรไม่มันติดขัดเนี่ยมาลองมาขอจากท้าวเวสสุวรรณแล้วก็พญานาคราชได้ หรือมาขอจากมากราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุเหมือนที่บอกนะพระบรมสารีริกธาตุนี่อัญเชิญมาจากประเทศอินเดีย2 วาระด้วยกัน
อืม
2 ครั้ง
นี่ก็
ค่ะ
ครับ
พระบรมสารีริกธาตุ
เป็นแนวขอมครับเป็นแนวขอม
ก็มีคนมาไหว้ตลอดอาจารย์
มาไหว้ตลอดครับ อีกไหม
สุดท้ายในอาจารย์ก็โชว์ตัวเลขหน่อยนะครับ
สุดท้าย ตัวเลขอีกแล้ว
อีกรอบหนึ่งก่อนที่จะจบเนาะ
อืม
365 วัน
365 วัน
365วัน
มันเป็นอะไรที่บังเอิญเนาะมันเป็นอะไร
ปีหนึ่ง
อืม
ที่บังเอิญนะ
ค่ะ
365 วันปีหนึ่งมีอยู่365 วัน แล้วเราจุดเนี่ยพิธีคือวันที่1วันต้นปีเลย
ค่ะ
มันก็ได้เลข365 วันสิ้นปีทั้งหมด365 วันใช้ชีวิต1ปี นะ1ปีมี365 วันแต่มันเหมาะเจาะเลยเอ๊ะเป็น
ค่ะ
อืม
ตัวเลขที่อะไรใยแมงมุมเนาะ สงสัยมันโยงมานะเนี่ย
โอ้นี่
อืม
ใยแมงมุมโยงมาเนาะ
อืม
บนหัวหนูนี่
<laughs> มันเลย
อืม
ก็คิดว่า
ใยขาวๆ
แต่ใจตัวเองนะใจตัวเองผมชอบเลข5
5
ชอบห้า
ครับอืม
5คิดว่าไม่6กับ5มาแต่จริงๆมีอยู่1กับ5แต่ถ้าเอาชอบก็คือเลข65
65
65
65
35เป็นตัวเลขที่ออกยากนะ
ใช่
ครับ
อย่าลืม
ถ้าออกแล้วก็
ใช่ 35เนี่ยออกยากมาก
เป็นตัวเลขที่ออกยากมากถ้าจับคู่วิน
นานๆจะออกทีเนาะ
นาน
จนลืม
เป็นปีออกครั้งอ่ะ
อืมๆ
จนลืม
ๆจะลืมแหละ
ครับ
ถ้าจะเล่นก็คือโอเคนะ65 อันนี้
ค่ะ
65
ตัว8 8 6 8 3
ค่ะใช่
ครับ
ใช่ไหม
3กับ8ตัวเดียวกัน
3กับ 8ตัวเดียวกันมันก็คนละตัวนะแต่เราเวลาเราพูดภาษาหวยใช่ไหม
ค่ะ
มันจะเป็นเลข3เนี่ยเป็นเลข8
9ก็เป็น6 6เป็น 9
9 6เป็น9
อืม
3
95ผมชอบ9ถ้าเป็น9ก็คือ95 59 ชอบ
95
ค่ะ
อย่าลืมเอา1ใส่ด้วยนะ15แล้วเอา7ใส่ด้วย75เพราะปีนี้อาจจะมี7เข้ามาแทรกเข้ามา
ค่ะ
อยู่ในตำแหน่งไหนเผื่อมันทิ้งท้ายก็เป็นพศ67ใช่ไหมเอา 7มาแล้วก็เลข6
ค่ะ ค่ะ
2ตัวนี้อาจจะเบียดกันออกมา ไม่แน่นะ มันอาจจะขยับกันออก เบียดเสียดกันออกไม่รู้ว่าจะใครจะเข้าวินเท่านั้นเองเลข6กับเลข7
จ้ะ
มีอะไรจะฝากไหมตอนท้ายสุดแล้ว
ก็
ให้พ้นให้เลย
ฝากเนี่ยไม่ฝากดีกว่า เพราะว่าคนเราจะฝากอะไรมันต้องมารับเนาะ
ให้เลยเนาะ
ให้เลยเนาะ
<laughs> ให้เลย
เราให้เลยดีกว่า
ส่งตามไปรษณีย์ให้เลยเอา
อืม
ให้ด้วยความสมหวัง
ค่ะ
นะให้ด้วยเรื่องของสุขภาพ คนเรานะเกิดมามีเงินมีทองเป็นร้อยล้านเนี่ยสู้มีสุขภาพไม่ได้
ใช่ค่ะ
ร้อยล้านตรงนี้ถ้ามีสุขภาพย่ำแย่เดินไปไหนไม่ได้เจ็บออดๆคนป้อนข้าวเป็นไงฮะ
ไม่ได้
มีความสุขไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มีนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเรื่องของสุขภาพ สุขภาพดีเนี่ยร่างกายมันจะพานำไป ฮะพาเรื่องของหน้าที่การงานไปทำหน้าที่พาไปหาเงินหาทองมาใช้จ่าย เนี่ยเรื่องมันต้องมีสุขภาพร่างกายครับ
ใช่ค่ะ
สำคัญครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เมื่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีอะไรอีก มีสติปัญญาไง
ค่ะ
มันต้องมีสติปัญญามีสติปัญญาสัมมาอาชีพในการประกอบสัมมาอาชีพ มีสติปัญญาในการดำรงชีวิต มีสติปัญญาในการคบหาสมาคมเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรที่ดี
ค่ะ ค่ะ
มีเพื่อนฝูงที่ดี แล้วมีสติปัญญาเรื่องอะไรอีก
โอ้ เยอะอยู่ นึกไม่ออก
<laughs> สิ่งสำคัญเนี่ยสองอย่างคือ ร่างกาย
ร่างกาย
สุขภาพร่างกายสองก็คือ
ปัญญา
ปัญญาแค่นี้สอง
อืม
แล้วอื่นๆมันจะมานะเห็นไหม
ค่ะ
สองอย่างเนี่ยถ้าร่างกายอ่อนแอนอนติดเตียงพูดไม่ได้ทำไงซื้อไม่ได้ซื้อ
พูด พูดเคย
ไม่ได้
ตัวเลขไม่ได้
เป็นมาก่อน
<laughs> ผมเคยเป็นมาก่อนตายแล้วฟื้นตั้ง3 ครั้ง
3 ครั้ง
ก็เลยเล่าให้ฟังเนาะครับ
ก็เลยเล่าให้ฟัง
งั้นก็ขอบคุณอาจารย์สมศักดิ์มากนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับลำลากันไปนะครับ
ก็ สุดท้ายจริงๆก็คงจะอวยพรตามธรรมเนียมว่ามีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัตินะคิดสิ่งใด ทำสิ่งใดนะครับถ้าเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จ ปีนี้เป็นปี 68 ใครที่มีหนี้นะ ก็ขอปีนี้เนี่ยให้หมดหนี้ นะ
ไม่ต้องรอปี69 เนาะ
ไม่ต้องรอปี 69 หมดปีนี้เลยในเดือนนี้เลยนะเดือนมกราปีใหม่วันที่
ปีนี้เลยครับ
1 มกราคมอ่ะมีความสุขทุกท่านทุกคนครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณค่ะ
สวัสดีครับ
พูดยาวไปหน่อยนะ
สวัสดีครับผม
ใครดูคลิปนี้จบกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้รวย 365 วันตลอดปีใหม่นี้ สวัสดีครับ